ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัยอันมี พระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมาพระธรรมจักรและต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดป่าธรรมชาติ และก็พุทธสถานในโลกมนุษย์ทุกแห่ง ตลอดถึง เทวโลกพรหมโลกแล้วก็อริยภูมิทั้งหลายที่เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้า ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ไปยังคณะ ครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วันนี้ก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรม กันอีกเช่นเคยในช่วง เย็นๆของวันที่ 29 ตรงกับวันอังคาร เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวัน สุดท้องน้องสุดท้ายของใกล้จะวันสิ้นเดือนแล้ว ของเดือนมิถุนา บรรยากาศช่วงเย็นๆที่วัด ป่าธรรมชาตินะในวันนี้ก็ เงียบสงบดี ไม่มีฟ้าฝน ปลอดโปร่งโล่ง สบายนะ เรียกว่า <coughs> อากาศก็ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป เหมาะแก่การเจริญสมณธรรม ฝึกจิตฝึกใจ ทำความรู้ตัว อย่างน้อยก็ฝึกวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี หรือว่าเจริญในอิริยาบถน้อยใหญ่ ในการใช้ชีวิต นะเพราะชีวิตของคนเรานั้น ไม่ได้ยืดยาว บางคนอยู่ไม่ถึง100 ปี บางคนก็มีเหตุให้ต้องพลัดพราก จากโลกนี้ไป โดยภัยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุ หรือว่าเหตุแห่ง กรรมมาตัดรอน หรือว่าวิบากกรรม ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัยของแต่ละคนที่สร้างไว้ทำไว้ วันนี้ก็ ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมสาธุชนในชุมชน ที่ ร่วมบุญ นำสิ่งของไปเข้าโรงครัวที่วัดทองวิทยารามขออนุโมทนา แล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ทุนการศึกษาไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งของ ท่านโสพล กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในระดับปริญญาเอกสาขาวิปัสสนาภาวนา วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตร ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่แจ้งความประสงค์ ก็โอนผ่านบัญชีแจ้งความประสงค์ไปที่ท่านเลยนะ อย่างน้อยก็เป็นการส่งเสริมพระสงฆ์ให้ศึกษาเล่าเรียน มากน้อยก็ไม่เป็นไรโยมนะ คนเรานี่ถ้าไม่เรียนมันก็ไม่รู้ ไม่ดูไม่ก็ไม่เห็น ไม่ทำมันก็ไม่เป็น เพราะนั้นอย่าไปคิดว่า ทำแล้ว คืออย่าคิดว่าทำน้อยแล้วจะไม่ได้บุญ มันอยู่ที่ศรัทธา อยู่ที่เจตนา อยู่ที่ความตั้งใจ อย่างน้อยเราก็รักษา พุทธศาสนา โดยสร้างพระตัวเป็นๆ วัตถุสิ่งของเราก็ยังสร้าง หมูหมากาไก่เราก็ยังเลี้ยง เลี้ยงพระไว้ จะบอกว่าเลี้ยงพระ ไว้ดูเล่นก็ไม่ใช่ อย่างน้อยท่านได้ศึกษา ประพฤติปฏิบัติธรรมะ เราก็ย่อมได้รับอานิสงส์อยู่ บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าพูดถึงแล้ว ฉะนั้น ท่านบอกว่าทำบุญให้ทาน กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีอานิสงส์ ไม่ใช่น้อย ทำบุญกับผู้ที่ภาคเพียรเพื่อออกจากโลภโกรธหลง หรือศึกษาพระธรรมวินัย ก็จะทำให้พระพุทธศาสนานั้นยั่งยืน มั่นคงถาวร อยู่ในจิตใจของคนคนนั้น เมื่อคนคนนั้น ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะ ก็จะนำไปเผยแผ่ ไปประกาศไปบอกไปกล่าวไปแนะไปนำไปส่งเสริม แก่บุคคลผู้มีศรัทธา ก็จะเป็นการรักษาพุทธศาสนา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นหลักของความเป็นจริง ที่เราต้องรู้ต้องเห็นต้องเข้าใจกัน ฉะนั้น การอุปถัมภ์ค้ำชู พระสงฆ์นอกจากให้ข้าวให้น้ำถวายปัจจัยสี่ การส่งเสริมเรื่องการศึกษา ก็เป็น เรื่องที่ดีนะ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี นะ ฉะนั้นก็ให้ร่วมบุญกันมากน้อยไม่เป็นไร พระอาจารย์ก็ร่วมบุญไปเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะโอนปัจจัยไปสมทบกับท่าน ในส่วนของ การ ศึกษา ในเรื่องของ การทำบุญส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนของ พระสงฆ์ ฉะนั้นก็ฝากเป็น ข้อคิดคติธรรมสำหรับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในเรื่องของการ ทำความดีสร้างบารมีให้ปรากฏในปัจจุบัน เพราะว่าความดีนั้น ทำไว้มันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็เป็นสมบัติส่วนตัวของเรา ไม่ได้สูญหายไปไหน ไม่ใช่ว่ามันจะตกอยู่กับคนอื่น ทำดีมันก็ดีกับตัวเรานี่แหละ ปลูกพืชเช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้นหว่านพืชเช่นใดก็ได้หว่าน อย่างน้อยเราก็ได้หว่านพืชลงในนา คือพระพุทธศาสนา ดังนั้นการทำบุญในสภาวะเศรษฐกิจ ที่ไม่ดี ลำบากเช่นนี้ ก็มันอยู่ที่ศรัทธาเรา อยู่ที่กำลังเรา เราอย่าคิดว่า เป็นเรื่องลำบาก มันก็ลำบากกัน ทุกอย่างนั่นแหละชีวิต เพราะว่าชีวิตนี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องทุกข์ เกิดมาแล้วไม่มีใครสบาย ลำบากตั้งแต่เกิดจนตาย ลำบากเพราะการใช้ชีวิต เพราะการดำรงชีวิต การเกิดก็เป็นเรื่องที่ลำบากแล้ว การใช้ชีวิตก็เป็นเรื่องที่ลำบาก การอยู่ในโลกนี้ก็เป็นเรื่องที่ลำบาก แต่ที่ลำบากไปกว่านั้น คือการเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์จะได้มาแสดงธรรม แล้วมีคนเข้าใจ นำธรรมะนั้น มาปฏิบัติ แล้วก็ยากอีกที่จะมีคนผู้จะนำธรรมะของท่านมาแสดงมาบอกมาแนะมานำมากล่าวเราอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดพิจารณา ฉะนั้น ความยุ่งยากลำบาก ก็เป็นบททดสอบ เป็นเรื่องของการสร้างบารมี ทำความดีนั่นเอง เพราะชีวิตของคนเรา ก็มีอยู่เท่านี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายไป สุดท้ายก็ทิ้งร่างกายสังขารนี้ไว้ ในโลกนี้ ให้คนอื่นเขามองเขาดู เขาก็พูด เขาก็บอก ในเรื่องของความดีนี่แหละ ฉะนั้นก็ฝาก ให้เราได้พินิจพิจารณาแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามสมควร ช่วงต่อไปก็แผ่เมตตานั่งเจริญสติภาวนาก่อนสักครู่นะ นะพอสมควรแก่เวลา น้อมกายน้อมใจแผ่เมตตา ให้บุญส่งบุญอุทิศบุญ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตนให้มีความสุข โดยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดีที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดีในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้วขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยาของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายใน 31 ภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ